นี่คุณ
คุณอะไรอีกออกไป
คุณทำแบบนี้หมายความว่าไง คุณกล้าทำหน้าทำตาใส่ฉันต่อหน้าพ่อกับแม่คุณเหรอ
นี่มันยังไม่จบอีกเหรอ คุณถึงกับต้องตามมาทอยที่บริษัทเลยหรือไงฮะ ทำไมนิสัยคุณนี่มันไม่เคยเปลี่ยนบ้างเลย
นิสัยฉันไม่เปลี่ยนยังไง อ๋อ เดี๋ยวนี้พวกมันสองตัวมาอยู่ที่บ้าน คุณก็เลยทำเป็นใหญ่ว่างั้น
พวกมันสองตัวไหนฮะ เดี๋ยวนี้คุณเรียกพ่อแม่ผมพวกมันนั่นน่ะ ชีวิตหลังแต่งงาน ผมก็ใช้ชีวิตอยู่แต่คุณ ถ้าไม่เวลากลับไปเยี่ยมพ่อแม่ผมเลย ปีหนึ่งได้กลับไปแค่สองสามครั้ง ตอนนี้นานๆที พ่อแม่ผมจะมาหาผม มาค้างแค่สามสี่วัน มันจะเป็นอะไรไป มีลูกสะใภ้ที่ไหนก็ทำกับพ่อแม่แบบนี้ฮะ
ฉันไม่ทำอะไรพ่อแม่คุณ พ่อแม่คุณต่างหากทำตัวสกปรกเอง นี่มาบ้านแค่ครั้งแรก ทั้งดินทั้งผักเต็มบ้านไปหมด คุณจะให้ฉันอยู่ยังไง ดูเสื้อผ้ารองเท้ามีแต่ขี้โคลนอี
นี่คุณอย่าพูดเกินไปนะ
พูดเกินไปงั้นเหรอ ฉันขอถามหน่อยนะ ที่พ่อแม่คุณมา มาเพื่อที่จะเอาผักมาให้ หรือมาเพื่อที่จะขอเงินกันแน่
หุบปาก พ่อแม่ผมแค่อยากให้เราได้กินผักที่สดและดีกว่า มันผิดตรงไหน อุตส่าห์แบกมาตั้งไกล แต่ดูสิ่งที่คุณทำสิ มันถูกไหม พ่อแม่ผมทำกับข้าวไว้เต็มโต๊ะ แต่คุณกลับไม่กินสักคำ แถมยังทิ้งตะเกียบต่อหน้าพ่อแม่ผม แล้วเดินหนีเข้าห้องนอนไปเลย คุณทำแบบนี้ แล้วจะให้ผมทำสีหน้ายิ้มใส่คุณอ่ะ
ทำกับข้าวแบบนั้นใครมันจะไปกินลงไม่แต่ปลาร้าเหม็นก็เหม็น
ผมไง ผมกินลง และผมชอบกินฝีมือของแม่ผมด้วย
คุณชอบกินคุณก็กินไปสิ แล้วมีอีกเรื่องนะที่ฉันจะบอก คุณอย่าให้ฉันรู้นะว่าคุณแอบเอาเงินไปพวกเขาอ่ะ ถ้าฉันรู้ฉันหย่ากับคุณแน่ ฉันเป็นเมียของคุณ คุณจะเอาเงินไปทำอะไรใช้จ่ายอะไรเหลือเอาไปให้พวกมัน คุณต้องขออนุญาตจากฉันก่อน
คุณคิดว่าคุณใหญ่มาจากไหน ผมจะเอาเงินให้พ่อแม่ผมใช้ ถึงกับต้องขออนุญาตคุณด้วยเหรอ คุณนี่มันใจแคบจริงๆเลยนะ เวลาผมไปบ้านคุณ เคยมีสักครั้งไหม ที่ผมไม่มีของติดไม้ติดมือไปฝากพ่อแม่คุณ อีกอย่าง เวลาผมเจอพ่อแม่คุณ ผมก็ให้เงินท่านใช้ตลอด ที่ผมจะให้พ่อแม่ผมบ้าง กลับต้องขออนุญาตคุณ นี่คุณหมายความว่าไง คุณนี่มันเห็นแก่ได้จริงๆเห็นเงินในกระเป๋าของแม่ผมวางอยู่ คุณก็หยิบไปใช้ โดยไม่บอกแม่ผมสักคำ คุณก็คิดถึงความรู้สึกของพ่อแม่ผมบ้างไหม
ทำไมฉันต้องแคร์ พ่อแม่ฉันก็ไม่ใช่ อยู่ไม่ได้ก็ไม่ต้องอยู่สิ ฉันซื้อตั๋วรถไว้แล้วเย็นนี้คุณไปส่งพวกเขาด้วยฉันไม่อยากอยู่กับพวกมัน
คำก็พวกมันสองคำก็พวกมัน คุณอย่าลืมนะ นี่มันบ้านผม คุณถือดียังไง มาไล่พ่อแม่ผม ไล่ตัวคุณเองดีกว่าไหม กลับบ้านไปเก็บข้าวของคุณแล้วเตรียมตัวหย่าได้เลย
นี่คุณ
คุณอะไรอีกออกไป